เบื่อไหมที่ต้องพกสายชาร์จให้มันรุงรังเต็มหน้ารถไปหมด แล้วก็ทำให้รถของเราเนี่ยสกปรกดูไม่น่ามองเอาซะเลย และปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ ถ้าคุณเลือกใช้แท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถยนต์ Blisstech เพราะว่าของ Blisstech นะครับตัวสายของเขาเนี่ยจะหุ้มซิลิโคนคุณภาพสูงนะครับตัวสายเนี่ยไม่หักแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังให้มาทั้งสาย Lightning แล้วก็ Type C หรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้สาย Lightning แบบ Type C to Type C ก็มีรองรับเหมือนกันนะครับแถมสายของเขาเนี่ยสามารถยืดหดเก็บเองได้ความยาวเนี่ยตั้ง 80 เซนดูดิ แบบนี้สามารถใช้งานได้ทั่วทั้งรถได้แบบสบายๆ แล้วแท่นชาร์จของ Blisstech เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องการชาร์จช้ามาแบบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถรองรับระบบ fast charge ที่ให้กำลังไฟสูงสุดถึง 100 วัตต์ และสามารถชาร์จพร้อมกันทีเดียวหลาย ๆ อุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะโทรศัพท์ 2 เครื่อง MacBook AirPods หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ก็สามารถชาร์จได้เอาอยู่ได้แบบสบาย ๆ และตัวนี้ยังมีช่องเสียบเสริมมาให้อีกถึง 2 ช่อง เป็นช่อง USB Type A แล้วก็ Type C พูดได้เลยว่าใครที่มีอุปกรณ์เยอะๆมีตัวนี้ตัวเดียวคุ้มมาก และยังไม่พอยังมีจอบอกสถานะแบตเตอรี่ของรถเราอีกด้วย ว่าแบตของรถเราเนี่ยเหลือกี่โวลต์ อันนี้คือดีมากๆ และแท่นชาร์จตัวนี้สามารถใช้งานได้กับรถทุกรุ่นทุกคัน เพราะว่าเขาใช้หัวเสียบแบบช่องจุดบุหรี่ที่เป็นแบบมาตรฐานสากล บอกเลยว่าใช้งานได้กับรถทุกคันแน่นอน และทาง Blisstech ยังรับประกันดูแลสินค้าให้ถึง 2 ปีเต็ม และเขาก็ยังมีทีมงานคอยดูแล support ให้คำปรึกษาทุกการใช้งานเลยครับผม